สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนทางช่อง Blanc Styler นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง มกราคมนะคะ สองพันยี่สิบสอง มีภารกิจ สอง อย่างด้วยกันเลยนะ คือภารกิจแรกเนี่ยมีนัดตรวจครรภ์ที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชานะคะ และภารกิจที่สองก็คือคุณสามีค่ะ มีนัด รับวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ เข็มที่สามที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาค่ะ ต้องบอกว่าเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทำภารกิจแรกเสร็จแล้ว แล้วก็ มารอคุณสามีที่ ศูนย์อาหารในโรบินสันศรีราชานะคะ เพราะว่า โรงพยาบาลพญาไทเนี่ยเขาจัดศูนย์ฉีดวัคซีนที่นี่นะคะ คนก็ ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ ห้างก็ยังไม่เปิด ก็นั่งรอไป บรรยากาศของการฉีดวัคซีนนะคะ นู่นไกลๆนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวขอซูมเข้าไปนิดนึงนะคะ แอนก็ แอบคิดว่าจะไปเดิน ช้อปปิ้งหรือว่าไปดูของของเบบีระหว่างรอคุณสามีนะคะ ตอนนี้ห้างก็เปิดแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ เราได้ร้านอาหารแล้วนะคะ สัมภาษณ์คุณสามีดีกว่าค่ะว่าฉีดวัคซีนเป็นไงบ้างคะ
ตึงๆหน่อยครับแขน
อันนี้
แล้วก็หิวเหงื่อแตกครับ
<laughs> เหงื่อแตก
ไม่รู้กับวัคซีนหรือว่ามันหิว
น่าจะหิวเพราะว่าเราไม่ได้ทานข้าวเช้าบอก
เดินแล้ว เร็วแล้วเหมือนเหมือนน้ำตาลตกอะเดินเหงื่อแตกอยู่ตัวเย็น
โอ้
ก็ตึงแขนนิดหน่อยหมอก็บอกว่าวันนี้ก็กลับไปพักผ่อนนะครับอย่าอย่าเข่งแขนข้างซ้ายเพราะว่าส่วนใหญ่จะมีอาการ ปวดแขนด้านซ้ายหรือเป็นผื่นขึ้นครับ ถ้ามีอาการหนักปวดหัวรู้สึกมือเท้าชาซีกใดซีกหนึ่งนะครับก็ให้ไปพบแพทย์ ครับอะไรอาจจะแพ้รุนแรง
อันนี้เป็นไฟเซอร์
ไฟเซอร์ครับ ไฟเซอร์เข็มสามครับ
ไฟเซอร์เข็มสาม อ่าเครื่องดื่มมาก่อนแล้วนะคะ มีชาเขียวเย็นแล้วก็ น้ำเปล่าของมามีนะคะ ดื่มน้ำเปล่ารอไปก่อนนะคะ รอเมนู บรรยากาศในร้านนะคะ ในระหว่างที่เรารออาหารเดี๋ยวคุณแม่จะมา พูดถึงการไปตรวจครรภ์วันนี้ดีกว่าเนาะ ก็ เกือบสิบแปดสัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็ มีนัด อีกทีวันที่ สิบสอง กุมภานะคะ จะเป็นคุณหมอแบบเหมือนเชี่ยวชาญในการอัลตราซาวด์เบบีในครรภ์นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ อีกรอบนึงเลยก็คือวันที่ สิบหก มีนาเลย อันนี้จะเป็นคุณหมอท่านเดิมที่ดูแล
อือฮึ
ก็จะประมาณ เดือนที่หกนะคะ ที่ต้องไปเจอ วันนี้ก็ได้ยามา สามตัวนะคะ ก็จะมี
ถุงยางอยู่ไหนนะ
ถุงยาอยู่ในรถค่ะ
เด็ก
ก็จะมี วิตามินรวมเหมือนเดิม มี แคลเซียม เหมือนเดิม เพิ่มเติมมาก็จะเป็นฮอร์โมนที่ เหมือนช่วยลดการบีบเกร็งของมดลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเป็น เป็นฮอร์โมนแหละ แล้วก็ทานแค่สิบวัน แล้วก็ เบบีก็ ตัวโตขึ้นเยอะเลย แล้วก็สามารถที่จะ ระบุเพศได้นะคะ ผ่านการ อัลตราซาวด์แต่ว่าเบบี เอาขาหนีบไว้ ดูไม่ได้นะคะ เราก็ทราบมาจากการที่เรา ตรวจเลือดตรวจโครโมโซมนะคะ เบบีของเราเป็น เบบีของเราเป็น
เป็น เพศหญิง
เบบีของเราเป็นเพศหญิงนะคะ โครโมโซมเพศ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ
อือฮึ
ประมาณนี้ <laughs> นาเบะของแอนมาแล้วนะคะ ซุกิยากิหมูไฟลุกโชติช่วงเลย มีไข่ออนเซ็น มีซุป ของคุณสามีเป็นอะไรคะ
ข้าวหน้าเนื้อครับ
ว้าว น่าทานมากๆเลย